ครับ สวัสดีครับ ราคาทองคำยังคงได้รับอานิสงส์จากการคาดการณ์ที่เฟดจะยังไม่รีบขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายภายในปีนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วทางด้านของตัวเลข การส่งออกของจีนที่ชะลอตัวลง ประกอบกับก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทางสื่อจีนกับต่างชาติเนี่ยได้มีการคาดการณ์ถึงแนวโน้มของธนาคารกลางจีนที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ยังคงส่งผลให้ นักลงทุนรู้สึกกังวลใจ และเข้าซื้อทองคำในฐานะที่มีความเสี่ยงต่ำ ราคาทองคำจึงได้ดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงเมื่อคืนนี้นะครับ สำหรับวันนี้แนะนำให้ติดตามตัวเลข ซี พี ไอ หรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภค ซึ่งประกาศไปแล้วนะครับ จาก สองเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ และจากนี้ก็จะเป็นทางด้านของตัวเลขยอดค้าปลีกและดัชนีราคาผู้ผลิตรายเดือน ซึ่งยังคงน่าจะอ่อนแอและหนุนให้ดอลลาร์อ่อนค่า แนะนำให้รอซื้อที่แนวรับสำคัญนะครับ ที่ประมาณช่วง หนึ่งหนึ่ง หกแปด ถึง หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ และเป้าทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ จุดตัดขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหกห้า ครับ ขอให้โชคดีในการเทรดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ